ไก่อร่อย <laughs>
ตอนนี้อยู่กันที่ไหนคะ
อยู่ที่เนินช้างศึก นี่ทะเลหมอกสวยมาก
สวัสดี
ตอนนี้ก็มีหมามานั่งรอกินไก่
<laughs> กี่ตัว
สามตัว
<laughs>
สี่สี่
สี่
<laughs> อร่อยเลย
เฮ้ยมาลองใช้
ซื้อไก่มาจากห้าง
เครื่อง
เครื่องชงกาแฟ
ไม่ใช่เครื่องหรอกถุงมือ
ที่เราต้องซื้อเออตัวกรองมาก่อน
ใช่ไม่ครบเซตขาดตะกรอง
ทั้งกากทั้งเม็ดเลย
จริงๆมันเคี้ยวกินได้เลยนะกาแฟเนี่ย
เคี้ยวกินได้ใช่ แต่มันจะขมปี๋เลย
อืม สวัสดีเจ้าชื่ออะไร
ไง
ไม่รู้ตั้งชื่อให้มันสนิมหนึ่งสนิมสองสนิมสามสนิมสี่